รวยแล้วรวยอีก พระเอกช่องดัง เตรียมกวาดซื้อที่ดินต่างจังหวัดขึ้นแท่นเศรษฐี เป็นอีกหนึ่งพระเอกลูกรักของช่องวัน 31 เลยก็ว่าได้สำหรับไบร์ท นรภัทร วิไลพันธ์ นอกจากหน้าที่การงานจะรุมมีละครให้ได้ชมอย่างต่อเนื่องแล้ว เรื่องหัวใจหลังสุ่มคุยกับสาวนอกวงการตอนนี้ ก็บอกเลยว่าแฮปปี้มากๆ ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาไบร์ทได้ออกงานอีเวนต์ และเจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตว่า ตอนนี้มีงานเยอะขึ้น มีความฝันอยากได้ไร่ เพราะคุณพ่อชอบ เราก็ชอบแคมปิ้ง ต้องซื้อที่ก่อน ดูดูไว้แถวเพชรบูรณ์ นครนายก แต่ยังไม่เจอที่ถูกใจ เอาเป็นว่างานนี้ได้เศรษฐีหน้าใหม่มาประดับวงการบันเทิงอีกคนแล้ว อายุเพียงแค่ 24 แต่ไม่ธรรมดาจริงๆ